สวัสดีครับเพื่อนๆคนรัก RC ทุกท่าน นะครับวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนกล้องนะครับงานลำ คิงคอง MAX 185 นะครับผม อันนี้ปัญหาของลูกค้าคือภาพมันเพี้ยนนะครับ สีภาพมันเพี้ยนบินไม่ได้นะครับผม บินและอันตรายเสี่ยงตกนะครับ นี่นะครับก็ใช้อะไหล่กล้องนะครับ ของ คิงคอง MAX โดยเฉพาะนะครับ เป็น 1200 TVL นะครับผม โอเคครับข้างในก็จะเป็นตัวกล้องของเขามานะครับเราก็แค่นะครับเปลี่ยน ที่ตรงนี้นะครับไม่ยากนะครับ ไขน็อตตรงนี้เพราะว่ากล้องไม่ต้องเซตอะไรนะครับผมเปลี่ยนที่สนามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไป เทสที่สนามนะครับเทียบภาพให้ดูระหว่างก่อนเปลี่ยนแล้วก็หลังเปลี่ยนนะครับเนี่ยไขน็อตตรงนี้2ตัวนะครับผมแล้วก็ถอดกระโหลกนี้ขึ้นมาครับแล้วก็ เปลี่ยนกล้องได้เลยมันจะเป็น พอร์ตเสียบนะครับ เท่านี้เองครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูภาพ นะครับภาพปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ หลังจากที่เปลี่ยนนะครับ โอเค ไปครับไปลุยกันเลยครับ